Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up. Baby, egg roll, rolling up the payroll.
The Flash เขากลับมาแล้วครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Taryn Channel นะครับเพื่อนๆก่อนที่ไปรับชมครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาครับผม The Flash ผมกลับมา comeback แล้วเออหลังจากที่ไม่ได้ติด top อันดับมาแบบ เนิ่นนานมากๆครับผม มาเราเริ่มที่ป่า buff แดงก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือกลางของผมเนี่ยไม่มีนะผมไม่มี mage แล้วผมก็หยิบ mage มานะต้องหยิบ The Flash มา The Flash จำเป็น มาอุ้ยโอ้โหเพื่อนผมตายนี่ไงทำเพื่อนผมตายเหรอมาดิครับผม มากลับไปฟาร์มต่อ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเจออันแน่ อันแน่เออเข้ามาป่วนด้วยขอบคุณมากเออทำดีทำดี เดี๋ยวเจอกันรอเลี้ยวโอ้ยโอ้ยมันหิวคิวมันหิวคิวโอ้ยแล้วเพื่อนเราไม่ตายมาดิครับผมโอ้โหเจอมอลลอดผมปาดไปหนึ่งที แล้วอะไรจะเข้ามาฟ้าผมเหรอเดี๋ยวขอเก็บก่อนแป๊บนึงเออ หิวหิวหิว <laughs> คือจะเปิดประเด็นตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ รอเลี้ยว ฝั่งนู้นก็เหมือนจะมี mage mage สองตัวปะ เออ mage สองฝั่งนู้นมี mage สองมาพี่ชายโอ้ยเจอนาตาย่าด้วย นาตาย่าเราเห็นเราแล้ว รอก่อน ไปไปไปลุยลุยครับผมเพื่อนเข้าเข้ามาอุ้ยได้ตัวหนึ่งสวยเทนเทน เทนไม่เอาผมอ่ะเทนมันจะไปเอามอลลอดเหรอใครมันอะ มันเอาใครไปอะอาโตโร่ เฮ้ยไวโอไวโออือหิวหิวหิวสวยครับผมอือ ได้ไปแล้วสองคิว กี่นาทีเนี่ยสองนาทีโอ้โหนาทีละคิวปะเนี่ยสามยัง สองเอ้าแล้วชาร์จเต็มเลยตอนนี้เนี่ย โอ้โหกำลังตึงเลย ขอเคลียร์คลิปก่อนนะ กลับไปฟาร์มต่อ วิฟ้าผมโดน มีกี่ตัวนะ ไวโอกับแทงตัวหนึ่งเฮ้ยสามเฮ้ยมันมาสามอติอู้กดไม่ทัน กดอติไม่ทันถ้ากดอติทันคือรอดเอาหน่อยว่ะเมื่อกี้คือ skill มือมันยังไม่พิ้วนะยังไม่ชำนาญเลย กลับมาเล่นมันยังไม่คล่องมืออันนี้ไง นี่ไงจะโหจะตายเหรอมาดิมาดิไวโอไม่มี flick เหรอไวโอไม่มี flick เหรอเอาดีครับผมแตกไปสองแตกสามหรือเปล่าโอ้โหแล้วมันเพิ่มเลือดโอ้นาตายามาเติมไปดีกว่าผมไม่อยู่แล้วมาดิโอ้จะโอ้โหหลงทิศหลงทิศ
ประสาทตาผมไวมาก แฝงเร็วๆ เดี๋ยวจะหาว่าผมจะรังแกหมอ ไป
<laughs> เทนหลงทิศ ไปเรากลับไปป่าต่อเดี๋ยวา ทำเอาเทนเสียทรงแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยบน บนไหวปะน่ะเดี๋ยวเทนตัวหนึ่ง เดี๋ยวเทนตัวหนึ่ง เออสวย ไวโอไม่มีฟิกเหรอมีปะ มีปะเอ้ามีพอดี ได้เลยถ้ายังไม่กลับให้เวลาสามวิสองหนึ่งศูนย์อ่ายังไม่กลับเรียบร้อยผมตาย ไม่รอดครับผมใช้ฟิกไปก่อนแล้วก็ตายครับผมเฮ้ยเดี๋ยวป้อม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  เออไม่มีใครมาด้วย ได้ป้อมฟรีไปหนึ่ง สวยจัด ขอปลาแป๊บนึงโอ้โหบวกกันอีกแล้วเหรอ รอก่อนดิเพื่อน ไม่รอกันเลยมาผมมาแล้วผมมาแล้วนาริยะนาริยะนาริยะอือหือโอ้ยจะไม่มีเพื่อนซ้อนไม่มีเพื่อนซ้อนหรอเพื่อน เพื่อนไม่รักแล้วเรียบร้อยตายไปสวยโอ้โห เพื่อนเราซ้อนไวจัดเดี๋ยวค่อยมาเอามังกรแล้วกัน ทำบัฟฟ้าก่อน เมื่อกี้คือนาริยะ <laughs> เพื่อนไม่รักแล้วผมทิ้งหมดเลยนะครับโดนล้วง เราก็ล้วงได้สบายอันติไม่ต้องใช้นะครับ ตีนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปมังกรดีกว่า โอ้โหโจ๊กเกอร์ไปนู่นแล้ว โจ๊กเกอร์ไปเล่นอยู่บนแล้วคนเดียวด้วย เมื่อกี้ บนจะบวกอีกแล้วครับผม แวะฟาร์มแวะอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับจะบวกกันอย่างเดียว มา นาริยะยังอยู่ยังอยู่ครับผมนาริยะยังอยู่เรียบร้อยตายอุ๊ยไม่ตายโจ๊กเอาหน่อยเพื่อนโจ๊กอีกเม็ดเดียวเม็ดเดียวสวย นึกว่าจะไม่รอดอุ๊ยโอ้โหเทนมาช่วยเพื่อน หนีไปเพื่อนหนีไปหนีหนีหนีโอ้โหเรียบร้อยเลยช่วยเพื่อนไว้ไม่ได้ว่ะ อะไรวะ เราไม่มี skill ที่มันตันเทนได้นะเมื่อกี้ ขอโทษด้วยนะเพื่อนเราช่วยนายไม่ได้เจ็ดนาทีเจ็ด kill เวอร์นาทีละ kill มีตลอดเนี่ยนาทีที่แปด โอ้โหไม่ได้ นึกว่าจะได้นาทีที่แปด ไปเทนเนี่ยได้เทนเนี่ยแหละได้เทนเนี่ยแหละมาดิ มาเร็วเพื่อนโอ้ยเพื่อนเราช่วยแล้ววะมา มา เอาเลยเอาแม่งเลย ขอหน่อยเพื่อนจะไปไหนจะไปไหนรอดอุ้ยมาสองมาสองนี่ไงตายไปดิ มารอเลี้ยวมารอเลี้ยวมาอุ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบเพิ่มเลือดไปนิดเดียวนะครับเมื่อกี้รอเลี้ยว ถ้าเพิ่มเยอะนี่โอ้โหไม่รอดมามาแล้วครับผมเอ้าไวโอโอ้โห แหลมเปี้ยแหลมเปี้ยโอ้โหแล้วผมเหลือผมคนเดียวโอ้โหตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ย หนีโอ้โหไม่ทันว่ะเรียบร้อยเลยโอ้แล้วโจ๊กเขาดันชิวจัด โจ๊กเขาดันชิวจัด ดูดิ อ้าวเรียบร้อยโจ๊กโอ้โหเกือบตายตายปะเนี่ย ตายตายไม่เหลือ ไม่เหลือครับผมตายไปเลยโจ๊กเรา สาทำป้อมมาซะดีเลยโดนดักฆ่าตาย เฮ้ย เจอล้อเลี้ยวว่ะเจอล้อเลี้ยวว่ะมาดิมาดิโอ้โหล้อเลี้ยวมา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  มาดิอุ้ยโอ้โหไม่โดน skill ไม่โดนอุ้ยมันหลบได้มันหลบผมได้อุ้ยอุ้ยโอ้โหล้อเลี้ยวตึงจัด ล้อเลี้ยวตึงจัด มันหลบผมได้อ่ะ โอ้โห นี่ผมว่าผมยังคล่องอยู่นะ มันหลบ skill ผมได้ได้ไงวะ โอ้เราขายหน้าจัดเลยเมื่อกี้ล้อเลี้ยวนะครับผม โดนหลบ skill แฟดเสียทรงหมดเลยนะ โซแฟดผมอุตส่าห์กลับมาแล้วเมื่อกี้ ปกติล้อเลี้ยวนี่ผมเอาเอาได้หมดนะครับ อันนี้คือ step เขาเยอะจริง ไปเอา dark ก่อนเลย เพื่อนดันไว้มันน่าจะเหลือป้อมป้อมเดียวแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ น่าจะได้จบแล้วอีกไม่นาน ได้ dark ตัวนี้ก็น่าจะได้จบแล้วเพื่อนๆ ไปเราไปปิดเกมมันเถอะเพื่อนช็อตสุดท้ายแล้ว ผมคิดว่ามันเป็นช็อตสุดท้ายแล้วเพื่อนมา ขอปลาฟ้าเอ้ยเอาติดอะไรอะ โอ้โหติดคือ มาโอ้ยได้ปะ อยากเขาเอาอุ้ยแล้วเหมือนคนน้อย เหมือนคนน้อยนะ เหมือนคนน้อยนะแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาดิ โอ้โหไม่ได้คิวเหลือเลี้ยวม้าตัวเดียวแล้วเหลือเลี้ยวม้าตัวเดียวแล้ว หืมเรียบร้อยสี่ต่อห้าโอ้โหแล้วโจ๊กไปดัน โจ๊กเอาเตะป้อมนะเหมือนจะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะแบบไปเอาป้อมอยู่คนเดียว เออแล้วผมก็ไป มังกรกลางพอดีนะปล่อยได้สวยโอเคได้จบครับเพื่อนๆ โอ้โห โจ๊กเหมือนจะรีบไปหน่อย นะไม่มากับเพื่อนเลยไปหาป้อมอย่างเดียวนะ โอเค เอ้าทำไมผมไม่ได้ เอ็ม วี พี วะ โอ้โหผมตายเยอะแน่เลยไม่ได้ เอ็ม วี พี โอ้โหแล้วหยานเขาได้ โอเคครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวเปิดไอเทมให้ดูก่อนนะครับ เผื่อใครอยากมาจัด The Flash ตาม จะมาจัดกันได้เลยแต่ว่า The Flash มันอยู่ไหนวะ Fighter เหรอ ไม่ใช่ ไม่มีอ๋อนี่ไง นี่ครับผมเซตไอเทมก็จะประมาณนี้เลยครับผม มาเล่นกันได้ อันนี้มันต้องอยู่ที่ฝีมือจริงๆแล้วแหละ The Flash นะครับผม ถึงเราเงินจะตามแล้วก็ มีสู้เขาได้อยู่อะ step อะ <laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมโม้ไปเรื่อยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะไปแล้วบ๊ายบาย